วันที่ได้คำตอบค่ะ วันที่ได้คำตอบค่ะ
วันที่โชคชะตาไม่อยู่
ใช่ค่ะ ร้องด้วยกันก็ได้นะ
ได้
โอเคอันนี้แหละอันของผู้หญิง
แต่ผมไม่ได้คำตอบเลย
อ้าว ต้องหา งั้นต้องหานะ
โอเครักแท้นี่คือหล่อลวงครับผมร้องให้
โอ้โห เพลงนี้ต้องน้องซันเลยค่ะ
เจ้าชู้เลยนะชื่อเพลงไงนะ
เจ้าชู้ไม่ลง
เจ้าชู้ไม่ลง จริงๆชีวิตจริงก็เจ้าชู้ไม่ลงด้วย
อือหือ
พี่ปูเขาการันตีเอาไว้
อือหือ ไม่พูดเยอะค่ะอือหือ
หล่อจัง แค่นี้เลยถ้าเจ้าชู้อย่างนี้
เพลงขายฝันนะคะ
เพลงนี้ช่างปากประคอเราะร้ายเพลงสาวด้านช้างอันนี้คือเพลงนี้ผมเนี่ยตอนแรกที่ผมรู้จักเขาว่าปุยปรียนุชเนี่ย
โอ้
สาวด้านช้างนะในการช่องหนึ่ง ช่องสีดำมีดำๆอยู่ ผมดู ได้ไหมเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยก่อน
ตอนนั้นมันยังเด็กอยู่ตอนนี้มันโตแล้ว
อ่ะ
โอเคโอเค
ช่วงท้ายครับม้อยกับพี่ปุยครับสาวด่านช้าง
ชอบอะไร
โอ้ยร้องดีมาก คน
หัวห้อยเลย
ร้องแบบร้องดีมากอ่ะ
มันสูง
ร้องดีเลย
ไม่ได้ร้องมาตั้งกี่ปีอะ
อ่ะเอาเพลงนี้เชียร์ปะ
ขอโทษนะคะ
สันและก็ยาคู่กันร้องได้ใช่ไหม
แล้วก็ยาไม่เคยร้องอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคำได้
ประคอง
เดี๋ยวคำได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค ไหน ผมแล้วปวดจิต
ภาษาวัยรุ่นอ่ะ
อายุก็เยอะแล้ว
อุ้ย อะไรอ่ะ
โอเคไม่แต่หน้ายังเด็กอยู่ให้อภัย อีกสัก สองผลงานเพลงสามผลงานเพลงจากเราแล้วเดี๋ยวพี่เพลงสุดท้ายปิดเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องซันเขาต้องไปธุระต่อนะทุกคน
ผมมีงานพรุ่งนี้
เออใช่ไงน้องซันมาเข้ากรุงเทพนะคะ
อันนี้มีขายลิปแบบนี้มีปะอยากถามไม่ใช่ถาม
จะทาไหม
มีขายใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ขอถามคนดีช่วยโอเค ขีดตา
โอเคเดี๋ยวน้องซันรีบนะคะ
นี่เมื่อวันรีบ
เราแหละเพลงที่ยังไม่ได้ร้องเดี๋ยวจัดให้คราวหน้านะคะ
โอเคครับน้องปุยรีบครับผมครับพี่เป๊กปิดไลฟ์เลยพี่
ขอบคุณค่ะ
เขารีบ
ดูทิ้งระเบิด